สรรพคุณของน้ำ ช่วยแก้กระหาย ช่วยเพิ่มความสดชื่นของร่างกาย และช่วยเพิ่มการไหลเวียนของโลหิต น้ำมีประโยชน์มากมาย ควรดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อยวันละ 8-10 แก้วต่อวันนะครับ
ได้มาตรฐานจาก NSF สหรัฐอเมริกา และทุกหยดผ่านกระบวนการ Smart Micro Filter เทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพและความละเอียดสูง สดชื่นจริงๆ